โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้าน ผมนั่นเองนะครับ นี่ วันนี้เราเปิดหัวคลิปกันที่บ้านเลยนะครับ วันนี้เราจะพากันไปที่จังหวัด อุทัยธานีนะครับ ผมเราจะไปไหว้นะครับ สายมูเตลูกันครับ ตั้งแต่ปี 2567 เลยต้นปีเลยวันที่ 6 นะครับ เราจะไปไหว้วัดท่าซุงกันนะครับ วันนี้เราก็จะไปครอบครัวนะครับ พร้อมกับรถนี่สีขาวคันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าที่วัดจะมีอะไรบ้างแต่ช่วงระหว่างทาง จะมีผ่านอ่างทองอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีไหว้พระตลอดทางเลยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ออกจากพัทยาผ่านกรุงเทพมันจะมีวัดอะไรให้เราไหว้แล้วก็สายมูเตลูกันบ้าง ไป และนี่นะครับกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องนะครับ ระหว่างทางไป จังหวัดสิงห์บุรีเราก็จะแวะ กินข้าวขาหมูกัน ตอนนี้เราก็ถึงวัด ชัยโยนะครับ เป็นวัดแรกนะครับ ก็แวะเติมพลังนิดนึงครับเป็นร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านนี้เลย เป็นร้านกาแฟสดนะครับ เดี๋ยวเราเติมพลังกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระทางด้านใน นี่ครับ เราก็พระท่าน ไปครับวันนี้เรามากันเป็นครอบครัวเลยฮะครอบครัว สาธุ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตีเอาเลิกเอาชัยนะ นี่ครับ นอกจากไหว้พระที่ วัดชโยแล้วข้างๆวัดก็จะมีตลาดให้คน อย่างเรานะฮะ ที่ชอบกินอยู่แล้ว มาจับจ่ายใช้สอยกัน ก็จะมีอาหารจับจ่ายใช้สอยของฟงของข้าวของหวาน และนี่ก็เป็นปากทางเข้าวัดอัมพวันนะครับ วัน ที่2ที่เรามาไหว้สักการะกันและนี่เราก็เลือกซื้อ พวงมาลัยดอกไม้นะครับ ที่จะเข้าไปไหว้ทางด้านใน ไปดูทางด้านในกันเลยดีกว่า หลังจากที่เราไหว้บททางด้านในเสร็จแล้วเราก็เดินมานะครับ ทางนี้จะเป็นทางที่ไปไหว้อัฐิของหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันทางด้านในเลย ผมและครอบครัวก็ได้เข้ามาที่เก็บอัฐิของหลวงพ่อจรัญและก็กราบไหว้กันนะครับ และโซนนี้ก็เป็นโซนหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อนะครับสำหรับใครที่อยากเอาของมาถวายก็เอามาถวายตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ถึงจังหวัดอุทัยธานีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เลือกมาฝากท้องกันที่แถวตลาดสแกกังนะครับผมมาดูกันว่าเราจะไปกินร้านไหนเด็ดๆดังๆนี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับร้านเจ๊ดาปลาลวกนะครับ โอ้ อยู่ติดถนนเลยฮะกำลังทำอะไรไม่รู้ ไป ตอนนี้ก็เป็นเมนูของทางร้านนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะสั่งอะไรกันบ้างนะครับผม ก็สั่งเป็นปลาแรดทอดนะครับมะระผัดไข่นะครับผมแล้วก็ต้มยำนะครับผมแล้วก็มีปลาลวกนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าที่พักกัน และเราก็มาถึงปากทางเข้าที่พักเรานะครับผม นั่นก็คืออุทัยธานีรีสอร์ทนั่นเองไปดูด้านในกันเลยดีกว่า โอ้นี่ก็ทางไปที่พักของเรานะฮะ เปรียบเสมือนเราอยู่ในป่าอเมซอนเลย นี่แล้วก็จะมีตรงที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะครับ นี่ครับอุทัยธานีรีสอร์ทนะครับจะมีอุโมงค์ตรงนี้ไปด้วย แล้วก็บ้านพักเป็นหลังเป็นหลังนะฮะที่เราจองมา บรรยากาศร่มรื่นมากครับนี่ถึงห้องเราแล้วครับ ห้องเรานู่นห้องแม่ฮะโอ้มีน้ำตกตรงนี้ด้วย มีน้ำตกตรงนี้ด้วยครับ และนี่ก็เป็นห้องของเรานะครับเดี๋ยวไปดูห้องในห้องนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง แน่ โอ้โห บรรยากาศอ้าวมีตู้เย็นครับ ให้เรา มีการน้ำร้อนมากินกาแฟมีน้ำนะฮะให้ มีโต๊ะให้วางของนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน แขวนเสื้อผ้านะครับมีชักมีอะไรบ้าง มันต้องมีเดวผมไหมไม่มีนะฮะมีร่มให้นะครับช่วงนี้ฝนไม่ตกไม่รู้ไปทำอะไร โอเคนี่ห้องน้ำนะครับก็ ใหญ่พอตัวนะฮะมีแบ่งเป็นโซนอาบน้ำแล้วก็โซนทำธุระส่วนตัว ครับยังไงเดี๋ยวเก็บกระเป๋าก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายนอกก่อน และนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าห้องพักของเรานะครับ มีน้ำตกส่วนตัวด้วยโอ้ ทำเป็นแบบรีสอร์ทเลยนะฮะ แล้วก็จะมีนอกจาก บ้านเป็นหลังชั้นเดียวแล้ว ก็ยังมีแบบเป็นตึกอย่างนี้นะฮะ ตึกแต่ละชั้น ห้องของเราฮะ เป็นห้องของพ่อกับแม่ฮะ ไปเจอกันเลยตอนเช้าครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกคนและนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า ของที่พักเรานะครับ เมื่อสักครู่นี้มีการปล่อยไอน้ำนะครับคล้ายๆหมอกควันเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ ปิดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายนอกกันดีกว่า ครับแล้วก็นี่เป็นรายอาหารยามเช้านะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับของรีสอร์ทอุทัยธานีรีสอร์ท ก็แนะนำนะครับใครที่ไปพักที่นี่ก็ตื่นเช้านิดนึงนะครับเพราะว่าผมตื่นมา8โมงอาหารก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ อาหารก็มีทั่วๆไปนะครับแบบบุฟเฟ่ต์แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวดูกันว่าผมจะตักอะไรไปบ้างนะครับ และนี่นะครับอาหารสำหรับคนตื่นสายนะครับ8โมงกว่าๆก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีร้านกาแฟด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากกินกาแฟ หลังจากกินเสร็จเราก็ออกเดินทางไปวัดกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็เช็คเอาท์ออกจากที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่วัดท่าซุงนะครับกับนี่ผู้ขับและครอบครัวด้านหลังนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยนะครับสำหรับที่พักเราก็ห่างจาก วัดประมาณ10 กว่านาทีนะครับ นี่นะครับจุดสังเกตง่ายๆเลยคือตรงข้ามเซเว่นนะครับตรงนี้จะมีเซเว่นป้ายเซเว่นอยู่ ตรงนี้ ตรงข้ามครับตรงข้ามนี่เป็นปากทางเข้านะครับสีขาวๆเลย นี่ เขาเขียนว่าวิหารแก้ว100 เมตรนะครับเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย อันนี้ก็เป็นปากทางเข้านะครับหลังจากที่เราจอดรถเสร็จนะครับ นี่เขาจะมีเวลาบอกอยู่นะครับ วิหารแก้ว100 เมตรนะครับเปิดรอบแรกคือ9 โมงถึง 11 โมง 45เปิดรอบที่2คือบ่าย 2นะครับถึง 4 โมงเย็นนะครับห้ามนำรถ เข้าไปจอดด้านในนะครับ โอ้ บรรยากาศภายนอกนะครับ แค่ทางเข้ามาก็สวยแล้วนะครับ ไปครับด้านใน เห็นความอลังอยู่ด้านหน้านะฮะ หลังจากเข้ามานะครับ ก็ต้องทางด้านซ้ายก็จะมี พานนะพานทองพานเงินนะครับ ที่ให้ ไว้สักการะนะครับ หยอดตามปัจจัยนะฮะตรงนี้เลย ดูความอลังนะฮะ ประชาชนล้นหลามนะฮะ โอเคครับ เราไปเอาพานกันก่อนนะ และนี่ก็เป็นพานของเรานะฮะ พานเงินพานทองนะฮะ นะครับ หลังจากเราได้พานเงินพานทองมาแล้วนะครับ เราก็มีคาถา ในการสวดนะครับ นี่เลย นะโมสามจบแล้วก็ตามด้วยว่าคาถานะครับ แล้วก็นำไปถวาย ด้านนู้น นะฮะ และสำหรับใครที่อยากถ่ายรูปนะครับ ก็จะเป็นมุมนี้มุมหนึ่งนะครับ ถ่ายรูป แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมองเห็นไกลๆเลย จะเป็น สวยมากครับ มุมนี้ สำหรับใครที่อยากถ่ายรูปนะครับ ผมก็ขอเก็บ ภาพ บรรยากาศรอบๆอันสวยงามก่อน และนี่ก็เป็นการถวาย ผ้าไตรจีวรพระนะครับ ตามวันต่างๆนะครับ วันจันทร์อังคารถึงวันอาทิตย์เลย เลือกเอาเลยว่าจะถ่ายวันไหนนะครับ อันนี้ก็เป็น <laughs> ตากล้องจำเป็นของนักท่องเที่ยวนะฮะ <laughs> ตากล้องจำเป็นนะ แชะ one two three โอเค หลังจากเข้าไหว้บูชาพระทางด้านใน วิหารแก้วเสร็จนะครับ เราก็ขึ้นรถคันนี้เลย พาทัวร์รอบวัดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรให้ทัวร์บ้าง ตอนนี้เรากำลังเดินทาง ทัวร์รอบวัดนะฮะ ตามพี่โชเฟอร์เขาไปเลย และนี่ก็คือปราสาททองคำนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่า สวยแค่ไหนนะฮะ โอ้ เมื่อกี้เราก็ผ่านหน้าวังมัจฉานะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปนะครับ แต่ว่าเราจะ ลงเรือนะครับ เลี้ยงปลา แทนนะครับ เราก็มาซื้อบัตรล่องเรือนะครับ นี่นะครับ เราก็ลงมาซื้ออาหารปลานะครับ ราคาก็20 บาท10 บาทนะครับ แล้วแต่เราจะให้นะครับ นี่ครับ ไกด์หญิงเราก็นำขบวนมาอาหารเม็ดกับขนมปังนะฮะ นี่นะฮะ ปลาไม่ค่อยมีนะครับ มี2-3 ตัว เต็มเลย น่าจะปลาดุก เอ๊ะ ไม่ใช่ ปลาสวายนะครับตรงนี้ เราขอให้อาหารปลาก่อนนะครับ ไปครับ ให้อาหาร หมูให้อาหารปลา ไปโยนไปเลย ครับของผมก็มีครับ อันนี้นี่ให้กับมือ ไป วัยรุ่นใจร้อนครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราตกเรือนะฮะ เนื่องจากมีคนแซงคิว เราก็นั่งรถ แบบเดิมนะฮะ เพื่อที่มา ที่จอดรถแล้วก็เราก็จะไป ที่อื่นกันต่อนะครับ หลังจากไหว้พระที่วัดท่าซุงและวิหารแก้วเสร็จนะครับ เราก็แวะมาเอาขนมที่ร้านไพพันธ์นะครับ ร้านแต่ว่าเจ้านี้ต้องบอกก่อนว่าใครที่จะสั่งขนมไส้สังขยานี่ต้อง สั่งล่วงหน้านะครับ และเราก็สั่งล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ แต่เราสั่งไส้สังขยาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่นะครับเราก็ได้มาแล้วนะครับ
ทองก็ไม่ได้กินหรอก
กล่องหนึ่งนะครับ เราจองไว้จะสั่งเพิ่มก็ไม่ได้นะครับ เนื่องจากคิวเต็มนะฮะโอ้ ประมาณนี้นะครับ
ขนมปังสังขยาแม่ลองชิม
บิดไส้มาให้ดูหน่อย โอ เคครับ
ไม่ได้
ซื้อขนมเสร็จเราก็แวะมาร้านเจ๊เนยบะหมี่ อุทัยธานีนะครับผมร้านนี้เขาว่ากันว่า เจ้าของร้านทำเส้นเองเลยนะครับเมนูที่เราสั่งก็เป็นหมี่แห้งและก็หมี่น้ำนะครับก็รสชาติค่อนข้างอร่อยเลยทีเดียวสำหรับเส้นนี่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับร้านนี้
เส้นนี้ก็ทำเองนะครับนี่ เส้นที่ร้านทำเอง นุ่มๆ ออกแบบ ไข่เยอะอยู่ เราก็อยู่กันที่ บนเขาสแกกังนะครับ กับวิวสวยๆวิวเมืองแบบนี้เลยนะครับโอ้ลมข้างบนค่อนข้างแรงนะครับ หลังจากที่เราไหว้เสร็จนะครับ เราก็จะได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กับ พร้อมวิวสวยๆแบบนี้นะฮะ ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ ติดตามชมต่อไปนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวจังหวัดอะไร แล้วก็ ไปหาร้านอร่อยๆหรือว่าสถานที่เที่ยวที่ไหนนะครับ บ๊ายบาย
และผมก็ลากันไปด้วยบรรยากาศ บนเขาสแกกัง แบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามช่องโอ้ฟรีเดย์ไปด้วยนะครับผม บ๊ายบาย